อะไรเฉียวหัวกูไปวะระเบิด
ว้าย
Torres is waiting for your signal. Shoot off a flare when you're ready to come home.
เชื่อแล้ว
แม่งเอ้ย50 นัดเหมือนชาวบ้านก็ไม่ได้สัก40 นัดมันก็ กระจายกว่าเดิมนี้
โอ้โห
อืมไอ้เหี้ยมาทุบกูอีก
ใครล้มอยู่ข้างหลังอ่ะ
หืม
โอ้ตาเจผมยืนข้างตาเจไม่ได้เลยวะ จะมายืนเอาฮิวด้วย ไม่ไหวต้องถอยก่อน 50 วิโอ้โห
เอ้า ดาวเลย
ดีมากเลยไอ้โดมมันจะวิ่งมาทุบกู
โดนผมแทนพี่โดน
เจอ
ผมโดนผมแทนเลยดิเต็มหน้าเลย
มันวิ่งมาหากูเต็มๆเลยมันวิ่งมาขวาง
ข้างบนข้างบน 30 วิ
อืม สบาย
อุ้ยหืม
6 วิ
Torres is on her way.
มี sniper อยู่ไกลๆนะระวัง
ข้างหลังมีโดนตุ้ยหลัง
Torres is in position.
29 วิ พอชุดใหม่มานะ
รีแมนกลับไปแล้วมาไกลไปแล้ว
นั่นน่ะสิ
20วิ
ได้ wave นี้ wave นี้ได้อยู่10 วิเอ้ยมาแล้วเว้ยสีแดงตาเจ เลดี้เดทไว้สัตว์
มา
ไปไปม้วนม้วนม้วน
ไปแล้วกู
เลดี้เดท
วิ่งมีคนวิ่งกลับไม่ทันด้วยตายไหมเนี่ย
เอาผมเข้าขึ้นไม่ทัน
I was pretty sure we're gonna lose the power plant.